สวัสดีค่ะนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะ นี่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการปลดล็อกนะคะ เงินล้านเราได้เรียนกับครูลุงมาเป็นคำสั่งจิตค่ะเราก็เขียนเอาไว้นะคะบางทีก็ยังจำไม่ให้ได้นะคะทุกคนเพื่อจะมาแบ่งปันนะคะกับเพื่อนๆเดินไปเรียนกับครูลุงอีกเพิ่มเติมได้ในคลิป เก่าๆที่ครูลุงแบ่งปัน ครูลุงนี่เป็นใครเนาะเพื่อนๆครูลุงเป็นครูบาอาจารย์ของครูนิดเองค่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จนะในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะล่าสุดก็เป็นคอร์สราคาแค่ 1,800 2,800 8คุณในตอนนี้คุณลุงไม่ได้ไลฟ์แล้วเพราะคุณลุงกำลังสอนลูกศิษย์ที่ CF คอร์สไปเมื่อวันที่8เดือน8นะคะ ทีเนี้ยนี่แหละเราถึงอธิษฐานไว้ค่ะนะ ถ้าวันนี้คุณมาเห็นคลิปนี้นะคุณเป็นคนที่ไม่มีตังค์นะคะหรือมีเงินน้อยมากที่อยากจะบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไปกับครูนิดเนาะ บอกเลยว่าเอาความรู้เนี้ยที่ครูแบ่งปันอะไปใช้อย่างรวดเร็วค่ะ นะจะใช้หลักธรรมะก็ได้ท่องนะโมตัสสะ3จบแล้วอธิษฐานจิต แล้วก็ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ ครูจริงๆครูทำคลิปสวดมนต์แหละแล้ว เมื่อเช้านี้คลิปมันมีปัญหานิดนึงสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเล่มนี้ค่ะ แต่เอาเล่มนี้นะคะทุกคนจริงๆในสมุดธรรมะเล่มนี้ มีสวดมนต์ตอนเช้าเนาะมีคาถาที่เราต้องสวดนะคะอันดับแรกเรา ท่องนะโมตัสสะ3จบก่อนแล้วกันเนาะ ทำพิธีให้ถูกต้องจริงๆเรา ก่อนลุกจากที่นอนเนาะ จิตดวงแรกของวันเป็นดวงจิตที่มีความดีงามเป็นมงคลซึ่งจะเป็นผลให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นตลอดวันให้เกิดกำหนดจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินี่เป็นคาถาหลวงพ่อเดิมนะทุกคน ต้องสวดทำให้ถูกต้องเนาะ นี่คือภาษาบาลี แล้วบทสรรเสริญพระรัตนตรัยมี แค่อย่างเดียวพอเลยนะ ก็สามารถแผ่บุญไปให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะท่องแค่นะโมตัสสะ3จบก็พอได้คุณนิดเอาแค่นี้เหมือนเราไปขอพรปู่ที่วัดนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบหรือยังนะท่องจนจบในสองนะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ทั้งนั่งเรียนค่ะ กำลังไปตั้งใจเรียนกับครูบาอาจารย์ใน TikTok เพื่อจะเอาความรู้เนี่ยมาทำคลิปให้ ช่วยคนแล้วก็แบบ ในยุคสมัยนี้ค่ะเพื่อนๆคลิปของเรามันต้อง ฉากอะไรต้องดีหมดอ่ะต้องแบบแปลกๆอ่ะนะต้องโดดเด่นต้องแปลกต้องโดดเด่นต้องแปลก มันถึงจะทำให้เราแบบมีคนมาเห็นเรามาดูเราเยอะๆแล้วก็ทำให้เราขายสินค้าได้ด้วยนะคะ บูชาทุกวันจะมีอำนาจวาสนาสูงส่งเงินทองเพิ่มทวีขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเคราะห์ร้ายผีร้ายไม่มาก้ำกายค่ะอิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโต เวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน
ฉลามขึ้นมาจากน้ำเต็มไปหมดหงช็อกเมื่อเห็นภาพตรงหน้าแต่แล้วก็มีปลาหมึกยักษ์ขึ้นมาจากน้ำ
มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
ลูกพ่อของเด็กเห็นเขาก็วิ่งไปหาลูกๆแต่พอไปถึงก็สายไปเสียแล้ว
จาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ต่อมาพวกนักวิทยาศาสตร์ก็มาถึง แต่ปลาหมึกยักษ์ก็ดันตายไปแล้ว
เมื่อคืนครูสวดไปแล้ว 9 จบนะเช้ามานี่เอาแค่3 จบพอแล้วกันเนาะ
พวกเขาจึงจำเป็นต้องเผามันเพื่อเข้าไปตรวจข้างใน พอครูสาวคนถูกส่งเข้ามาพากย์ในนักรู้สึกที่แปลกมาก
แล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไปด้วยกันนะคะ
หัวของมันเป็นฉลาม แต่ท่อนล่างกลับเป็นหัวปลาหมึกเมื่อคนหนุ่มกำลังตรวจร่างของมันอยู่
อธิษฐานแบบนี้ค่ะนะดวงจิตของเราที่จุติ มาเกิดหรือปัจจุบันเนี่ย
จู่ๆมันก็ตื่นขึ้นมา
เราอยากไปจุติเป็นเทวดาเนาะ 16 ชั้นฟ้า 15ชั้นดินนะคะ
ทันทีที่มันตื่นมันก็พยายามจะกินทุกคนที่ขวางหน้า เมื่อคนที่อยู่ข้างนอกเห็นภาพในกล้องก็ถึงกับตกตะลึงแต่แล้วฉลามหมึกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่างวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว
เพื่อให้มีแต่ความสุขความโชคดีทรัพย์สินเงินทอง หลั่งไหลมาหาครอบครัวเรา นะ
แต่ฉลามหมึกก็ยังคงพุ่งไปกัดอากาศแล้วกระโดดงับแต่ทันทีที่กำลังจะทิ้งมันลงไปอย่างปริศนา
ง่ายๆสบายๆนะคะขอให้ใช้คำว่าง่ายๆสบายๆเพราะว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะเคยทำงานหนักงานเหนื่อย
ฉลามไม่ชอบนกคุณ
เจอปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมายเนาะ
ส่วนผมไม่ชอบคุณนะ สาวปลาก็หนีลงทะเล
ครูอยากให้เพื่อนๆใช้คำว่าง่ายๆสบายบ้างนะคะ
ก็มีฉลามขึ้นมาจากน้ำเต็มไปหมด
เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้สบายอกสบายใจค่ะนะคะ เอ่ยชื่อตัวเองแล้วอธิษฐานจิตไปพร้อมกันข้าพเจ้า ขอพรขอบารมี ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ช่วยให้ครอบครัวลูกเนี่ย มีการเงินที่ดีขึ้น ตอนนี้การเงินครอบครัวลูกติดขัดนะเป็นหนี้สินเยอะแยะนะมากมายหลายแสนนะ ของตัวลูกเองไม่เยอะหรอก ของแฟนที่หามาเลี้ยงดูครอบครัวเยอะมากเลยนะปู่สมมติเราไปอธิษฐานต่อหน้าท่านเนาะ ก็ขอให้บารมีปู่นะแม้กระทั่งการทำดีทำทานใดๆที่ทำไปนะ ลูกจะไม่คาดหวังสิ่งใดลูกจะทำบุญทำทานทำด้วยใจบริสุทธิ์ ก็ขอให้บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าให้ลูกเนี่ย มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพ้นทุกข์มีปัจจัย ไหลมามากเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานแล้วก็เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงได้ทั้งครอบครัวได้ทั้งตระกูลสมมติว่าคนเลี้ยงครอบครัวเยอะมากอะเนาะก็ขอให้ลูกหาเงิน มากกว่า หลักแสนหลักล้านร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้านอ่ะนี่คือคำอธิษฐานสมมตินะ เพื่อจะมีเงินเนี่ยไว้เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูได้ทั้งตระกูลด้วยเถิดหรือเอาไว้ทำบุญทำ บารมี เมตตานะ ขอลูก ให้เงินไหลมาครอบครัวอย่างง่ายๆสบายๆด้วยเธอ ลูกได้เงินแล้วลูกจะเก็บไว้สะสมบุญ ให้บารมีปู่ยิ่งขึ้นไป แล้วก็เอาไว้ทำดีทำบุญทำทานเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีขอให้ลูกมีเงินเหลือเก็บ มากขึ้นไว้เพื่ออนาคตด้วยทำธุรกิจส่วนตนด้วยเธอก็ขอให้การอธิษฐานจิตหรือความฝันของลูกในครั้งนี้เป็นจริง สมปรารถนา ดังที่ลูกอธิษฐานด้วยเธอสาธุสาธุสาธุเพื่อนๆอยากต้องการอธิษฐานอะไรอีกไหมนะคะก็อธิษฐานเอาเองไปเขียนเป้าหมายเอาเองค่ะนะคะถ้าใครได้เห็นคลิปนี้นะ เช่นเรื่องโชคลาภ เพื่อนๆก็ไปศึกษา ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญนะในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญครูบาอาจารย์ของครูเนี่ยก็ให้ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องการอยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องทำบุญทำทานยังไงถึงจะเป็นผู้ที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่บ่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีเคล็ดลับให้นะคะนะสำหรับใครที่อยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะ ครูก็อยากถูกแต่ครูก็ไม่ค่อยจะได้สวดนะคาถาของหลวงพ่อสวงนะคะสวดวันเดียว <laughs> จริงๆสวดมนต์คาถาไหนอ่ะ ดีหมดเลยเพื่อนๆนะครูจะเล่าให้ฟัง แล้วเราปฏิบัติได้เนาะเราคิดดีพูดดีทำดีเราอารมณ์ดีทุกวันทุกวันได้อะ เรามีโอกาสนะคะ ที่จะถูกหวย กันทุกคนแหละนะสำหรับใครที่อยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะ ให้เราอธิษฐานอย่าบอกว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่เลยอะว่า ขอเงินน่ะ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็ได้เงินนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้หยิบจับอะไรก็ให้ได้เงินนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าอยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะนะเงินมันจะมาเงิน มาจากบุญเนี่ย ที่เราสะสมเนี่ย อาจจะมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เรานะแฟนให้เรา เพื่อนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเงี้ยค่ะหรือนี่แหละ อีกทางนึงก็คือถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือความดีที่เหมือนครูแบ่งปันอย่างเงี้ย เราแบ่งปันบ่อยๆทุกวันทุกวันอ่ะคนที่มาเรียนรู้มาติดตามเราอ่ะ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจ ที่จะซื้อเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะหรืออาจจะยังไม่ซื้อสินค้าเรานะ แต่พอวันนึงความดีที่เราทำทุกวันทุกวันเนี่ยนะ เราทำด้วยใจบริสุทธิ์เรานี่แหละ จะได้ปาฏิหาริย์จากการทำความดีนั่นเองนะเงินมันก็จะถาโถมงานก็จะหลั่งไหลมาหาเราเองนะ เราหางานที่ไหนก็จะได้งานนะ แต่ครูอยากจะบอกเพื่อนๆว่าวันใดที่เพื่อนๆตอนนี้อาจจะมีเงินน้อยไม่มีเงินเยอะเนาะอาจจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ อย่าบ่นค่ะนะ ให้ขอบคุณค่ะเปลี่ยนเป็นขอบคุณและโปรแกรมจิตตามนี้ค่ะ แล้วเราจงบอกปู่ว่าลูกมีครูบาอาจารย์ที่จะสามารถทำให้ลูกได้เต้นยอดธุรกิจ100 ล้านมีเงินเก็บ100 ล้านคือครูลุงนะคะครูแรงดูดเนรมิตชีวิต ก็ขอให้คำโปรแกรมจิตที่ข้าพเจ้าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในช่อง YouTube เนี่ย ให้เพื่อนๆที่มาติดตามลูกคุณนิตยากรโสภาในช่อง YouTube เนี่ยหรือทุกช่องทาง ให้เขาผู้นั้นนะ ได้เป็นบริวาร ของข้าพเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีข้าพเจ้า เพื่อจะช่วยกันทำความดีประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีไปด้วยกันช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันด้วยเธอ สาธุสาธุสาธุหรือเหมือนขอบคุณขอบคุณค่ะ มาโปรแกรมจิตในเรื่องการเงินกันในเรื่องการดึงดูดเงินล้านเนาะ ฉัน คุณลุงบอกว่าลูกศิษย์ของคุณลุงเนี่ยเยอะแยะมากมายที่มาเป็นลูกศิษย์ของคุณลุงตั้งแต่เก่าและอดีตนะคะเพื่อน หาเงินเก่งมากแต่ไม่มีเงินเก็บถึงหลักล้านเนาะ ให้เราโปรแกรมจิตแบบนี้ค่ะฉันคู่ควรกับเงินล้านสำหรับฉันหาเงินล้านได้อย่างง่ายดายเงินล้านวิ่งเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางฉันมีความสามารถที่จะหาเงิน และดูแลเงิน เงินล้านกับฉันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและฉันหาเงินล้านได้จากความสามารถที่ฉันมีมากมายในตัวฉันฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินล้านขอบคุณเงินล้านที่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่คือ อาหารสมองนะสำหรับคนที่อยากมีเงินเหลือกินเหลือเก็บหลักล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ โปรแกรมจิตเอาเองนะคะเพื่อนๆ โปรแกรมจิตได้ทุกเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เรื่องงานเงินที่ทุกคนต้องการได้ยัง ที่ดีใจนะ
เขาก็ทำงานขึ้นมาได้
แล้วก็
เมื่อเขากดเครื่องซักผ้านั้นก๊อกในอ่างเอาไว้
ถ้าใครฟังจนจบคลิปนี้โคตรโชคดี
พอกดอีกครั้งมันก็ปิดลง
นะ
เขาลองซ้ำๆเลยรู้ว่า
คุณได้ไปเรียนรู้คลิปหนึ่งจากคุณลุงค่ะ
ช่างคนนี้นำความบรรลัยมาแล้ว
คุณลุงบอกลูกศิษย์ว่า
แล้วเมื่อเขาถามว่าแล้วก๊อกนี้เอาไว้ทำอะไรกันล่ะ
ครูขอท้าลูกศิษย์
พอกดก๊อกมันกลับกลายเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟของห้องนี้
ให้ตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติ
เจ้าของแทบจะเป็นบ้า
แล้วก็โปรแกรมจิต 21วัน
แล้วเขาก็เลยอยากรู้ว่าแล้วสวิตช์ไฟห้องล่ะมันไว้ทำอะไรต้องไฟเปิดปิดจากก๊อก
21 วันเนี่ยนะคะแต่ครูไม่ขอ21 วันนะคะเพื่อนคลิปนี้ค่ะ
พอกดสวิตช์ไฟมันกลายเป็นสวิตช์ประตู
ครูขอท้าคนที่ติดตามครูสองครู
เจ้าของบ้านก็งงไปเลย และเมื่อไปดูอีกห้อง
สำหรับใครที่การเงินยังไม่ดีค่ะ
พอหมุนไปเปิดประตู มันกลายเป็นสวิตช์ไฟห้องนั้น
รวมกับตัวคนที่แบ่งปันด้วย
เขาแทบจะบ้าอีกรอบและเจ้าของบ้านก็งงว่าทำไมเปิดประตูไม่ได้ทั้งที่เขาหมุนลูกบิดแล้ว
ตั้งแต่เช้ายันเย็น ให้เราหยุดคิดเรื่องรายจ่ายค่ะ
นายช่างกลับเลื่อนลงมือเปิดซะงั้น
แต่ให้เราโปรแกรมจิตว่าเงินไหลมาเทมาแบบนี้ละทั้งวี่ทั้งวันค่ะ
วิธีเปิดมันเปลี่ยนไปในตัวเขาที่สุด เขาเห็นหัวชี้ ก็โมโหว่าทำไมตั้งตรงนี้
แล้ว ว่าเรามีเงินเก็บเพิ่มพูนทวีคูณนะคะ
เดินผ่านระบบน้ำอัตโนมัติก็ทำงาน เขาหน้าเต็มๆและความบรรลัยที่น่ากลัวที่สุดคือประตูนี้แกก็เปิดได้
นะคะ ใคร get พิมพ์ get นะคะ 999 ค่ะนะจักรวาลจะ confirm หรือ 88 ก็ได้ค่ะนะ
สต็อกแสงไฟก็เปิดประตู เจ้าของบ้านถามว่า
เลข 11ก็ได้นะเลขเหล่านี้เป็นเลขจักรวาลทั้งนั้นค่ะ
ช่างบอกว่าก็เข้ามาได้เลยแต่ถ้าโจรเข้ามาก็จะออกไปได้ยังไงล่ะ
ถ้าคุณเห็นเลข 99 888 นะ
มันเป็นแผนการของโจรที่ไม่ให้โจรหนีไปได้และหลังจากที่มันออกไปซื้อของกลับมาพวกเขาเหล่านี้ก็ออกไม่ได้ประตูนี้ใช้ได้ผลจริงๆ
จักรวาลนะคะ พร้อมจะให้ นะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ ปรารถนาแน่นอนค่ะ
พอกดเครื่องซักผ้านั้นก็ในอ่างเอาไว้
แฟนฉันน่ะ เอากับข้าวมา2 ถุง
พอกดอีกครั้งมันก็ปิดลงเขาลอ
<laughs> เห็นไห็นไหม
ซ้ำๆเลยรู้ว่า
เมื่อคืนฉันขอพรหลวงพ่อพระศรีวลีนะคะ ทำไมครูอยากจะบอกให้เพื่อนๆไปขอพรหลวงพ่อพระศรีวลีไปขอสวดมนต์ในช่องอาจารย์บำเพ็ญด้วยกันบารมีของหลวงพ่อเนี่ย จะทำให้คุณมีการมีข้าวกินเหลือเฟือยันปีหน้ายันหลายภพหลายชาติแล้วจะทำให้คุณเนี่ย มีของอยู่ของกินเนี่ยจากที่ไม่มีจะมีอยู่มีกินดีกินจนไม่หมดค่ะ ต้องขอพรท่านทุกวันนะต้องสะสมบุญนึกถึงบารมีของท่านทุกวันนะทำบุญตรงไหนก็แผ่ให้ท่านนะแผ่ไปเลยค่ะให้หลวงพ่อพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุตท่านไม่ทิ้งคุณแน่นอนถ้าเราระลึกถึงท่านค่ะท่านก็ไม่ทิ้งลูกหลานค่ะนะสำหรับครูจะเรียกแบบนี้ว่าลูกท่านอยากให้ลูกหลานได้ดีครูคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าเราคิดว่า ท่านรักเรา ท่านจะไม่ทิ้งลูกหลานให้อดอยากหรอกท่านจะทำให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินดีถ้าลูกหลานเป็นคนดีได้จริงๆนะคะให้เราเชื่อแบบนี้ค่ะเพื่อน ครูเคยได้มาแล้วนะจากการค้าขายต่างๆนานานะถึงแม้ว่าไม่ได้มากได้มายแต่ครูรู้สึกว่าบารมีของท่านคุ้มครองครูอยู่ให้ครูได้อยู่ได้กินดีได้เงินเข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะเพื่อนๆก็เลยอยากจะมา ช่วยคนนะ เราก็อยากจะเจอกัลยาณมิตรที่ช่วยครูกดไลค์กดแชร์แล้วก็ปฏิบัติด้วยกันแล้วเอาเงินไปทำบุญทำดีช่วยเหลือสังคมด้วยกันนะ แล้วในเรื่องของเนี่ยเรื่อง21วันเนี่ย ให้เราเองเนี่ย หยุดคิดเรื่องรายจ่ายหาไอเดียหาเงิน อธิษฐานเสร็จไปหางาน หาเงินเหมือนครูไปขายของครูก็ได้ตังค์เลยนะ ถึงแม้ว่าเราล้มเหลวเราผิดพลาดเราก็ต้องขอโทษตัวเองนะ ที่ ขายของแล้วเงินหมด อีกแล้วหรอนะก็ไม่เป็นไรหรอกนะเราเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเงินมันก็หลั่งไหลมาหาเราอีก เชื่อเถอะว่า10 กว่าวันเนี่ยนะ เงินมันจะถาโถมมาหาเราอะ เป็นล้านๆนะคะ ให้เชื่อแบบนี้ค่ะนะคะ ใคร อยากได้ ก็เริ่มอธิษฐานจิตก็เชื่อแล้วก็ตั้งใจเก็บเงิน เอาไว้เพื่อ บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ นะคะหรือไม่บูชาปู่ครูก็ไม่ว่านะ ถ้าใครอยากบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณปางนี้ไม่เหมือนใครนะลักษณะของที่วัดสร้างมาค่ะจะเป็นองค์ยืนแบบนี้รูปข้างหลังก็จะมียัน แล้วชื่อว่าปางปลดหนี้แบบนี้ค่ะ ไม่รู้อ่ะนะ ความขลังของปู่อ่ะอยู่ที่คาถาปู่ล้วนๆเลยนะคะ จะได้เงินหรือไม่ได้เงินอยู่ที่คาถาปู่ กับเราแบบ สงบสุขอยู่ในใจของเราแล้วนะ มันจะเกิดปาฏิหาริย์เอง ด้วยเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ อัตโนมัติเองค่ะเพื่อนๆนะคะ จากที่ครูได้มานะที่ครูค้าขายได้ขายดีขายหมดนะแต่ถ้าทำไมถึงเจ๊งที่จะบอกว่าอย่างนี้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะครูเป็นคนตัดสินใจที่จะล้มเลิกเองเลิกทำเองนะคะ มันก็ไม่เป็นไร อย่าไปกลัวว่าวันนี้เราทำอันเนี้ยแล้ว มัน จะพูดคำว่าล้มเหลวเนาะมันไม่สำเร็จอ่ะ ก็เริ่มต้นใหม่นะ โปรแกรมจิตใหม่ จนกว่า การเงินเราจะดีขึ้น เราจะโชคดีถูกหวยหรือเงินเราจะดีขึ้นงานเราจะรุ่งเรืองนะ อย่าไปกลัวว่า ทำอันนี้แล้วอ่ะ ทำไมแม่งเป็นแบบนี้นั่งร้องไห้ฟูมฟายเครียด บางคนฆ่าตัวตายก็มีนะเพราะความทุกข์ความเครียดเนี่ยเพื่อนๆมันแบบความเครียดแค่นิดเดียวอ่ะถ้าเครียดแล้วร้องไห้เฉยๆยังไม่เท่าไหร่หรอก มันมีมนุษย์บนโลกใบนี้ที่เครียดระดับที่แบบว่า รับไม่ได้อ่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรับ ว่าเฮ้ยเนี่ยผมมาเสียเงินไปเยอะแยะมาก จน เคยมีเงิน100 ล้านสมมติตัวอย่างเช่นมีเงิน100 ล้านแล้วอยู่ดีแบบ โดนโกงโดนอะไรไปเยอะแยะมากมาย ทุกคนรู้ไหมว่า อย่าไปเสียดายเลยนะให้เราอ่ะ ขอบคุณประสบการณ์ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำให้เรารู้ว่าแม่งไม่เป็นไรหรอก เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตั้งเป้าใหม่ทำธุรกิจเริ่มต้นทำใหม่ สตาร์ทในวันต่อวันค่ะใช้ชีวิตในวันต่อวันค่ะ สวยในวันต่อวันนะคะ คิดดีพูดดีทำดีวันต่อวันค่ะ แล้วเราจะรู้สึกว่าทั้งชีวิตอ่ะไม่เคยได้รู้สึกสงบสุขมีความสุขเหมือนตอนที่มาเจอครูนิดเลยนะคะ ตัวคนแบ่งปันก็มีความสุขนะคะ <laughs> ที่ได้แบ่งปันถ้างั้นมานั่งมาพูดอยู่แบบนี้หรอกเหนื่อยนะคะในนั่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรามีความสุขนี่คือบารมีในสิ่งที่เราชอบที่เรารักค่ะ นะ ครูก็ ขอให้ทุกคนที่มาส่องที่มาดูที่มาติดตามครูรักทุกคนนะที่มาติดตามที่มาดูที่มาอะไรครูนะ ครูก็บอกตัวเองเสมอว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้สวยหุ่นดีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงและรวยขึ้นให้ได้นะเพื่อครอบครัวของครูเองนะคะแล้วก็สังคมด้วยค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ขอบคุณลูกค้าล่วงหน้าด้วยค่ะที่จะมาอุดหนุนเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณ ให้ครูนิดทั้งหมด 2,500 เหรียญนะคะ ใครที่สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะนะคะ1เหรียญนี่ราคาเท่าไหร่249 บาทเองรวมค่าส่งเรียบร้อยค่ะนะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะทักมาได้เลยอธิษฐานจิตขอพรปู่ก่อนค่ะนะเดี๋ยวไปสวดมนต์ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญก่อนเกิดผลลัพธ์นะคะถ้าอยากช่วยครูก็ค่อยมาช่วยค่อยมาสนับสนุนนะคะครูไม่บังคับใครทั้งนั้นค่ะครูอยากเจอลูกค้าที่แบบอยากช่วยบูชาจริงๆเหมือนลูกค้าที่มาอุดหนุนขนมฝักบัวแล้วก็ขนมปังเนี่ยค่ะเขาก็มาด้วยใจบริสุทธิ์คือเทวดามาอยากช่วยเราจริงจริงๆอ่ะถ้าครูเอาไปขายให้ลูกค้าเก่าๆทุกคนอ่ะเขาอาจจะช่วยครูก็ได้นะแต่ครูไม่ได้เอาไปขายแค่นั้นเองค่ะครูอยากขายให้ในโลกออนไลน์นะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะ แล้วไม่ใช่ว่าครูไม่รักคนเหล่านั้นครูรักทุกคนที่ดีกับครู ครู จะไม่พูดมากนะคะ คนดีจะไม่พูดมากนะหลวงปู่ทวดสอนไว้ว่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดมากมีปัญหาอะไรให้เงียบนะคะ การพูดเยอะพูดมากหรือให้ใครรู้เรื่องเรามากเกินไปนะ ก็ไม่ดีค่ะเพื่อนๆนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย